เขาบ่เมนเลยอ่ะก็เลยตอบบ่ถูกอ่ะแบบกดแค่ไลค์อ่ะกดใจแค่ในไลค์ TikTok อ่ะ
จะลงเนาะ
มึงคนนี้คือใคร
ยังไม่รู้
มันส่องไม่ได
โอเค้
คนดู10 คนแล้วก็ลดลงมาเหมือนเดิม อยากได้คนดูสัก พี่น่ารักจังครับใครวะ เอ้ยขอบคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยอ่านออกบ่อุ๊ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ๊ย พี่น่ารักจังครับอุ๊ยอย่า อย่าอยู่ไม่เนี่ยเสียวพอนะโอ๊ย เธอใครเนี่ยทำไมมาเม้นแบบนี้ ตะกี้เห็นพุง ขอโทษ
มุกไม่ไหวจ่ริง
พี อุ้ยคนดู16 คน ทุกคนขอคนดูเพิ่มอีกได้ไหมคะ มีคนดูเท่าไหร่เนี่ย14 15แจกวาร์ปหน่อยพี่กล้องกลับด้านฮะกล้องกลับด้านเหรอวะ
ฮะคืออะไรเขาบอกอะไร
เขาว่ากล้องกลับด้าน กล้องใครพี่กล้องหนูเหรอ พี่กล้องหนูเหรอคะ
แจกวาร์ปหน่อยพี่
แจกวาร์ปไหมพี่นันทชัดเฮ้ยฟอมาเฉยใครวะ พอถูกไอจีหรือเปล่า51ข้างหลังนะจ๊ะ ทุกคนเม้นหน่อยหนูเหงา ผมข้างนี้หลุดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู7 คน ทุกคนทำอะไรอยู่ อกหัก และเสียงหัวเราะ ฮะ อะไรวะ สวัสดีค่ะ คนนี้กดใจให้กูถึง1,000แล้ว ไหนใครอยากได้วาร์ปกดใจให้หนูก่อน เดี๋ยวหนูแจกวาร์ปเลย ใครอยากได้วาร์ปหนูกดใจให้หนูก่อนนะคะทุกคน ใครวะ คนนี้ ผู้ติดตาม ทุกคนทำไมไม่มีใครมีเลยส่งอะไรเนี่ย อยากได้ของขวัญค่ะ หนูอยากได้ของขวัญค่ะ เฮ้ยมุกจะ2,000แล้ว พี่ชื่ออะไร ว้าว ชื่อทิค่ะ ใครวะ พี่ทำไมหนูส่งพี่ไม่ได้ คนนี้คือใครทุกคน ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ เขาไป เบิ่งคนนี้ให้เนี่ย เดี๋ยวส่งให้ คนเคยตาม หมูเด้ง อุ๊ย มึงเขา เอิ้นกูว่าหมู พี่อุ๊ยหนูไม่ได้ชื่อหมูเด้งพี่เรียกหนู ดีๆก็ได้นะคะ หนูอยากได้ของฮะ ทำไมพูดแบบนี้วะ
นี่ยังเติมไป
พี่ เรียนอยู่ที่ไหนครับ เรียนบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ มุกขอบคุณมากเลย
โอ้ย
ที่เดียวกันฮ่า ค่ะ มากเลยหนูไม่รู้จะฟังเพลงอะไร ทำโครงงานก็ยังไม่เสร็จค่ะ